บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 313 นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ไม้ฟอร์มกระถาง 5 นิ้วครึ่งมาแบ่งปันในราคาเบาๆค่ะนะคะแล้วก็ค่าจัดส่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะค่าจัดส่งแบบเหมา60 บาทนะคะไม่บวกเพิ่ม F ให้คุ้มค่าส่งกันเลยค่ะลูกค้าและคลิปนี้นะคะแอมลืมแจ้งวันค่ะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมเราจะมีรอบจัดส่งในวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นนะคะรูป QR code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ที่มุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสนใจรายการไหนนะคะจดลงกระดาษไว้ก็ได้ค่ะแล้วก็ให้ลูกหลานนะคะแอดไลน์ไว้ค่ะที่เบอร์โทรหรือจะเป็น QR code ก็ได้นะคะแคป QR code แล้วไปสแกนเพิ่มเพื่อนทางแอดไลน์ก็ได้หรือจะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรตรงหน้าจอที่มุมด้านซ้ายมือนี้ก็ได้นะคะสะดวกแบบไหนทักแอมมาได้เลยหรือใครแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรตรงได้เลยค่ะ 083-054-1875 บ้านนะบอนสีค่ะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเป็นรับชมไม้สวยๆฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งนะคะใน EP 313 นี้ก็เลยค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเอกราชค่ะเป็นไม้โทนสีขาวกระดูกเขียวค่ะเป็นไม้โชว์กระดูกนะเอกราชวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางเท่านั้นนะจ๊ะขอที่120 บาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าพญามนค่ะเป็นแบบงานกอนะนำมาแบ่งปัน1กระถางค่ะพญามนงานกอให้ที่100 บาทจ้าต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสุริยะทรงกรดค่ะเป็นไม้ใบกลมนะคะยิ่งโตยิ่งด่างสวยฟอร์ม5 นิ้วครึ่งค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฟอร์มแข็งแรงแล้วจ้ะสุริยะทรงกรดนะคะก็ให้ที่100 บาทค่ะพัทยาค่ะทรงใบกลมนะคะกัดสีชมพูนะคะเม็ดแดงสวยๆฟอร์ม5 นิ้วครึ่งค่ะพัทยาก็แบ่งให้ที่100 บาทจ้าสำหรับมนต์สวรรค์ฟอร์ม5 นิ้วครึ่งนะคะตอนนี้เม็ดสีขึ้นสวยแล้วค่ะจ้ามนต์สวรรค์แบ่งที่100 บาทค่ะต่อกันที่รายการนี้ค่ะใบไทยพื้นสีชมพูเข้มๆเม็ดสีสวยมากลูกค้าอ่างศิลาค่ะสำหรับอ่างศิลากระถาง5 นิ้วครึ่งแบ่งที่100 บาทจ้าสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าอสงไขยค่ะนะคะพื้นชมพูป้ายเขียวสวยๆเลยฟอร์ม5 นิ้วครึ่งค่ะอุ้ยลมแรงมากลูกค้าอสงไขยแบ่งให้ที่100 บาทจ้าต่อกันที่ตับว่านนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าวันพฤหัสเป็นไม้ใบกลมกัดส้มค่ะฟอร์ม5 นิ้วครึ่งค่ะนะคะลายแบบว่ากัดส้มสวยเลยนะคะลูกค้านะสำหรับวันพฤหัสนะคะแอมแบ่งให้ที่120 บาทจ้า มาต่อกันที่ใบกลมต้นนี้จัดอยู่ในตับวันเช่นกันค่ะ วันศุกร์ค่ะลูกค้าวันศุกร์นะคะ อยู่ในฟอร์มกระถาง5นิ้วครึ่งค่ะ กัดแดงสวยเลย วันศุกร์แบ่งให้ที่120 บาท มีจำนวนสำรองค่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลยจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าฉัตรธินกรค่ะ ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าด่างสวยนะคะสำหรับฉัตรธินกรฟอร์มนี้ให้ที่100 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่ารักเอยด่างสวยค่ะ นี่เลยใบใหม่มาเข้าด่างเหลืองแล้วนะคะสำหรับรักเอยค่ะ ฟอร์มนี้นะแอมแบ่งให้ในราคาที่100 บาทค่ะ ฟอร์มกระถาง5นิ้วครึ่งต้นสูงแล้วนะคะ ความสูงไม่น้อยไม่ต่ำกว่าฟุตแน่นอนค่ะนะคะสำหรับรักเอยย้ำกันอีกรอบนะ แบ่งให้ที่100 บาท สำหรับรายการนี้นะคะ จัดอยู่ในตับนกลูกค้าเป็นไม้หน้าหวานๆค่ะหน้าเล่นนะตัวนี้สวยมากลูกค้าสีละมุนค่ะ นกเล็กรัตนาจักรฟอร์มใหญ่มากลูกค้าอยู่ในไซส์กระถาง6 นิ้วค่ะ ฟอร์มใหญ่แล้วลูกค้าแล้วต้นสูงมาก ความสูงอยู่ราวๆ40 เซนได้ นกเล็กรัตนาจักรแอมขอที่120 บาทค่ะ ทรัพย์เจริญค่ะ เป็นไม้ใบกลมป้ายแดงฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะทรัพย์เจริญแอมมีสำรองอีก3ต้นนะคะ ให้ที่100 บาทค่ะสำหรับไม้เหลืองต้นนี้ค่ะ เป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวค่ะ เหลืองมณีอัมพวาค่ะ ลูกค้าวันนี้มีมาแบ่งเพียงแค่1กระถางนะ เหลืองมณีอัมพวาให้ที่100 บาทค่ะต่อกันที่ไม้เหลืองอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานค่ะสำหรับเหลืองสุรีฉานนะคะ อยู่ในไซส์ฟอร์มกระถาง6นิ้วค่ะ ต้นแข็งแรงแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขอที่139จ้า ไทยค่ะ กัดสีแดงสวยมากลูกค้าเหลืองเปรมากรค่ะสำหรับเหลืองเปรมากรแบ่งให้ที่139 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าเหลืองทองค่ะ จะเป็นเหลืองส้มและเม็ดแดงค่ะลูกค้าเหลืองทองวันนี้ก็แบ่งให้ที่139 บาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้ค่ะ เป็นบอนกาบเหลืองนะคะ มีชื่อว่าจตุรเทพค่ะสำหรับจตุรเทพในคลิปนี้นะคะ ให้ที่139 บาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าอาทิตย์ยิ้มค่ะ เป็นไม้อยู่ในไซส์ฟอร์มกระถาง5นิ้วครึ่งค่ะ ต้นโตสวยแล้วนะ เม็ดมาเริ่มสวยแล้วค่ะสำหรับอาทิตย์ยิ้มนะคะ วันนี้แบ่งให้ในราคาที่150 บาทค่ะ แอมมีสำรองอีกประมาณ3กระถางนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับอาทิตย์ยิ้มค่ะ ชุดนี้ฟอร์มใหญ่เหลืออีกแค่3กระถางเท่านั้นนะคะ แบ่งที่150 บาทสีเลิกงามไม้ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง5นิ้วครึ่งเหมือนเดิมค่ะสำหรับสีเลิกงามนะคะ วันนี้แบ่งให้ที่129 บาท มีจำนวนสำรองค่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลยจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าซากุระเป็นไม้เม็ดชมพูสวยมากลูกค้าพอหัวแก่จัดๆเนาะจะกัดชมพูใบบางเลยค่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะ ฟอร์มใหญ่มากสำหรับซากุระค่ะ ฟอร์มนี้ลูกค้าแอมขอในราคาที่ 129 บาทนะมีจำนวนสำรองอีก 4 กระถางค่ะใครชื่นชอบเก็บได้เลยน้องเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่านารีบุรพาอยู่ในฟอร์มไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งลูกค้าป้ายสวยมากนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะนะคะนารีบุรพาฟอร์มนี้แอมขอในราคาที่120 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะป้ายสวยมากลูกค้าแล้วฟอร์มใหญ่แล้วด้วยนะคะสำหรับชายชนค่ะต้นสูงมากอยู่ในฟอร์มไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งลูกค้าดูนะลูกค้าคุ้มมากๆสำหรับชายชนชุดนี้นะคะแอมให้ในราคาที่139 บาทนะคะใครชอบเก็บได้เลยค่ะแอมมีจำนวนสำรองอีกประมาณถึง5กระถางด้วยกันนะจ๊ะชายชนขอที่139ค่ะต่อกันที่รายการนี้ลูกค้าฟอร์มใหญ่และป้ายสวยค่ะรัตนสินค่ะพื้นสีเขียวป้ายแดงความสูงไม่ต่ำกว่าฟุตค่ะสำหรับรัตนสินฟอร์มต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยวันนี้แอมขอที่120 บาทมีจำนวนสำรองค่ะได้ฟอร์มนี้ทุกต้นค่ะลูกค้าจ๋าสั่งกันเข้ามาได้เลยไปอัพขึ้น12 นิ้วก็สวยแล้วเราเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากค่ะรัตนสินมีจำนวนสำรองนะคะให้ที่ราคา120 บาท ต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านเป็นไม้พื้นแดงและป้ายชมพูค่ะสำหรับเศรษฐีเงินล้านค่ะฟอร์มนี้นะคะให้ที่120 บาทดารานพรัตน์ค่ะแดงตัวนี้ของแอมจะออกป้ายเขียวนะสำหรับดารานพรัตน์ฟอร์ม5 นิ้วครึ่งค่ะวันนี้ขอที่120 บาทต่อกันที่รายการนี้ค่ะอัปสรสวรรค์นะคะป้ายแดงสวยๆเลยลูกค้าและที่สำคัญค่ะสำหรับ EP นี้นะคะแอมจัดแบบงานกอให้ ฟอร์ม5 นิ้วครึ่งนะคะ1กระถางมี2ต้นเอาไปทำงานกอสวยๆได้เลยอัปสรสวรรค์งานกอแอมมีสำรองอีก1กระถางค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้แอมให้ในราคาที่139 บาทแล้วกันจ้ะอัปสรสวรรค์งานกอนะมี2กระถางค่ะวันนี้ให้ที่139 บาทมีมา2กระถางจ้า สำหรับรายการนี้มีชื่อว่าเมืองสยามค่ะเป็นไม้ออกโทนสี แดงวอร์มน้ำตาลค่ะลูกค้ายิ่งต้นนี้สวยนะเลี้ยงนอกตู้ได้เมืองสยามฟอร์ม5 นิ้วครึ่งค่ะให้ที่100 บาท มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเหลืออยู่1กระถางค่ะมีชื่อว่า2ฝั่งโขงนะคะไม้ฟอร์มกระถาง6 นิ้วค่ะสำหรับ2ฝั่งโขงนะคะกระถางนี้เอ็มขอที่130 บาทจ้ามีแค่กระถางเดียวค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันค่ะเป็นไม้สีแดงป้ายชมพูค่ะต้นสูงมากความสูงไม่ต่ำกว่า30 เซนค่ะลูกค้าสำหรับองค์หญิงทอฝันค่ะวันนี้แบ่งให้ที่139 บาทมีจำนวนสำรองนะคะสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะใครอยากนำไปทำฟอร์มกอลูกค้านะคะ2กระถางแอมให้ที่ 250 บาท 1 กระถาง139 2 กระถาง250 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรจะเป็นตัวหน้าด่างชมพูสวยมากลูกค้าสำหรับมณีล้อมเพชรฟอร์ม5นิ้วครึ่งต้นนี้ให้ที่100 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะอยู่ในไซส์ฟอร์มกระถาง5นิ้วครึ่งค่ะเทเวศนฤมิตนะคะแบ่งปันให้ในราคาที่100 บาทต่อกันที่ไม้กัดสีสีสดต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสายพระเนตรอยู่ในฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะฟอร์มสูงนะคะต้นสวยกัดสีแดงแล้วนะสายพระเนตรค่ะวันนี้แบ่งให้ที่190 บาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าพรหมพิมานลูกค้าฟอร์มใหญ่มากพื้นสีขาวป้ายแดงจัดค่ะฟอร์ม5นิ้วครึ่งนะจ๊ะเดี๋ยววางให้ดูฟอร์มค่ะนะคะสำหรับพรหมพิมานค่ะฟอร์มนี้แอมแบ่งที่129 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะเป็นไม้โทนสีเข้มเม็ดสวยค่ะลูกค้ายิ่งโตยิ่งสวยค่ะมีชื่อว่าลาหูล้อมเพชรค่ะนะคะตัวนี้นะลาหูล้อมเพชรค่ะวันนี้แอมแบ่งให้ที่120 บาท สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าโวเคโนค่ะเป็นไม้ด่างเข้มนะคะตัวนี้ด่างสวยมากๆลูกค้าสำหรับโวเคโน นะคะกระถางนี้แอมแบ่งให้ที่150 บาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าก้าวทับเป็นไม้ป้ายสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะก้าวทับลายใบสวยๆฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะให้ที่120 บาท ต้นนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะซึ่งจะเป็นด่างขาวชมพูแล้วก็ด่างเหลืองเข้ามาค่ะตัวนี้คือถ้าหัวแก่จัดๆจะเป็นด่างเหลืองนะสาวนครชัยศรีวันนี้ให้ที่120 บาทนะคะให้ที่120 บาทค่ะมีจำนวนสำรอง3ต้นค่ะกันที่รายการนี้ค่ะวันนี้จัดพันดาวแบบงานกอให้นะคะ1กระถางมี2ต้นค่ะสำหรับพันดาวงานกอฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะวันนี้แอมให้ที่149 บาทค่ะสั่งกันเข้ามาได้เลยมีจำนวนสำรองอีกประมาณ4กระถางนะคะฟอร์มใหญ่ๆไปอัพขึ้น10นิ้วกันได้แล้วจ้า สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเทวาสุวรรณค่ะเทวาสุวรรณฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะนะคะลูกค้าแอมขอในราคาที่150 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้ลูกค้านำมาแบ่ง1กระถางค่ะมีชื่อว่าไก่เขาชะเมาค่ะเป็นไม้ลักษณะทรงใบไทยปลายใบแหลมสวยมากจะมีความด่างเหลืองเข้ามาแล้วนะคะไม้อายุประมาณ4เดือนค่ะไก่เขาชะเมาตัวนี้ให้ที่139 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านหน้าแดงฟอร์ม5นิ้วครึ่งลูกค้าด่างสวยมากดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง นะคะสำหรับกระถางนี้แอมขอที่139 บาทค่ะเศรษฐีพันล้านหน้าแดงจ้า ต่อกันที่รายการนี้ค่ะใครชอบไม้ไซส์ใหญ่มาจัดไปเลยค่ะมีชื่อว่าเมืองนครชุมค่ะตัวนี้นะพื้นแดงและป้ายสีเขียวเข้มมากลูกค้าฟอร์มใหญ่ค่ะระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ40เซนอันนี้คือตู้แอมความสูง50เซนนะสูงมากลูกค้าเทียบจากตู้บอนสีแอมได้เมืองนครชุมต้นนี้แอมขอที่159 บาทค่ะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่อายุประมาณ5เดือนค่ะลูกค้าไปอัพขึ้นกระถาง15นิ้วสวยๆได้เลยจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหนุมานประสานกายแอมนำมาแบ่งให้แบบงานกอนะกอนี้นะคะมีไม่ต่ำกว่า 5 ต้น ลูกค้าหนุมานประสานกายงานกอฟอร์มนี้แอมขอในราคาที่ 280 บาท มีมาให้ 1 กระถางค่ะ มาต่อค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเนตราเป็นไม้ของที่สวนนะคะสำหรับเนตราวันนี้หยิบมาแบ่งปัน 1 กระถางนะ ขอที่ 300 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ น้องมีชื่อว่าแตงไทยนะคะ เป็นบอน ลักษณะโทนสีหวานๆเม็ดสีสวยค่ะ แตงไทยเป็นไม้ของที่สวนนะคะ ย้ำอีกรอบสำหรับแตงไทยวันนี้แบ่งให้ที่ 300 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าลำสนธีค่ะ เป็นไม้ออกพื้น อมม่วงค่ะ ลูกค้ายิ่งโตยิ่งสวยนะลำสนธีฟอร์มใหญ่มากความสูงไม่น้อยกว่าฟุตเลยลูกค้าสำหรับลำสนธีเป็นไม้ส่งออกค่ะ เป็นไม้ที่ต่างชาติชอบมากตัวนี้ค่ะแอมทำส่งอยู่นะ วันนี้ในคลิปนี้แอมให้ที่ 300 บาทค่ะสำหรับลำสนธิจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณแผลงป้ายแดง หรือชื่อเรียกที่จดทะเบียนนะคะ ชื่อว่าเพชรพรคุณนั่นเองค่ะลูกค้าแจ้งสั่งซื้อแอมมาแบบนี้ก็ได้นะเพชรพรคุณค่ะสำหรับเพชรพรคุณไม้อยู่ในไซส์ฟอร์มกระถาง5 นิ้วครึ่งค่ะ ป้ายแดงสวยๆเลย มีสำรองให้อย่างมากมายค่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวจะเลือกป้ายแดงจัดๆให้นะคะ เพชรพรคุณขอที่ 300 บาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ จะเป็นลูกไม้เมล็ดที่จะทำแบบฟอร์มกอให้นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกไม้เมล็ดกระถางที่1ค่ะกอแน่นมากลูกค้าเอาไปทำงานกอสวยๆเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะลูกไม้เมล็ดกระถางที่1ค่ะ ฟอร์มกอนี้ให้ในราคาที่130 บาทจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำในรายการขายนะคะ EP ที่ 313 ค่ะ ถูกใจต้นไหนกันบ้างไหมคะ ถ้าสนใจนะอยากสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้านะคะ ช่องทางติดต่ออยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายมือนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 บ้านนะบอนสีค่ะ ค่าจัดส่งเหมา60 บาท รอบการจัดส่งของคลิปนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะคะ แอมพาลุงป้าน้าอามาดูต้นนี้ สีเลิกงามค่ะ เป็นไม้แร่ที่น่าเล่นสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะ แอมชอบเวลาเขากัดสีเต็มที่ค่ะ เมื่อเม็ดแดงแตกเต็มใบจะเป็นงานป้ายแดงป้ายเหลืองค่ะ เนี่ยจะมาสีแบบนี้เลยสวยมากเนี่ยแล้วนะคะตัวนี้แตกกอดีค่ะ อันนี้คือแตกกอโดยธรรมชาตินะคะ เอาไปทำงานกอสวยๆได้เลย ลูกค้าจ๋าแนะนำอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บใน EP นี้นะคะ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะ ขอให้ลูกค้านะคะ ทุกๆบ้านมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ ฝากติดตามสวนบ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ ราคาดีๆ ราคาเบาๆที่เรานำมานำเสนอนะ ที่เรานำมา นำเสนอใน ทางช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมนะลูกค้าจ๋าคือรีบนะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ งานเอ็มเยอะมากๆลูกค้านะคะ ฝากติดตามสวนแอมด้วยค่ะ บ้านนะบอนสีอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมที่สวนเราได้นะคะ เช็คเส้นทางได้ที่ Google Map ค่ะ บ้านนะบอนสีอำเภอลำสนธิค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ